ในปีหน้านะครับซึ่งเราจะพัฒนาเน้นเรื่องด้านการเกษตรตรงน้ำตกนี้จะมีทั้งสวนทุเรียนชาวบ้านซึ่งเป็นพันธุ์กมลาแท้นะครับ ทั้งจังหวัดภูเก็ตเขารู้ว่าทุเรียนพันธุ์กมลานี้อร่อยนะครับ
สามลูกนี้หายากมากนะครับวันนี้ผมไม่ได้
อืม
อืม
เตรียมอะไรมาก่อนเลย นายกประสานมาผมก็ประสานชาวบ้านให้ไปภูเขา
อ่านี่ที่ที่มือมีเหลืออยู่นะไม่งั้นเขามาจองหมด
แล้วก็มีเหลือก็วันนี้มีเท่านี้ฮะ
อืมคือทุเรียนกมลานี่
เหมือนทุเรียนเมืองนนท์น่ะ เหมือนทุเรียนเมืองนนท์
เอ่อส่วนใหญ่จะไม่ได้พ้นจากสวนนะถ้าพ้นจากสวนมาแล้วถูกจองมาเรียบร้อย
อ่าอ่า
ถูก
แล้วก็
จองเรียบร้อย
ต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือเฝ้ากัน
มีรสชาติที่ดีมากครับทุเรียนกมลา
อืม
เดี๋ยวเราผมให้สื่อได้ได้ชิมกันครับ
คือ คือออกจากสวนหมายถึงว่ามีเจ้าของกันแล้วทั้งนั้น
ใช่ใช่ยิ่งตอนนี้ทุเรียนเป็นน้อยด้วยถ้ามีรูปเป็นรูปเรือก็เรียกไอเรือที่ว่า
ถูกต้องครับ
เออ
ดังๆอยู่ของกมลานะ ตั้งแต่โบราณมันผสมกันไปกันมาแบบนกอะไรพาไปอะไรพวกนี้
เออ พาไปแล้วคนพาไปญาติญาติกันอยู่อืม
นะ อ่า พาเจกกันกินเป็นทุเรียนป่าพันธุ์เดิมป่าป่าเลยครับเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งถึงก็ขึ้นไปถางเก็บที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยมันได้ธาตุอุดมสมบูรณ์
อืม เชื่อ อืม
ธาตุทางทางธรรมชาติ เพราะว่าทุเรียนกมลามันทั้งเรื่อง ดินน้ำลมไฟนะครับธาตุต่างๆมันมันสมดุลพอดีในการผลิตเป็นในการออกเป็นทุเรียนแล้วก็เนื้อมันจะกินอร่อยนะครับแต่ว่าเป็นทุเรียนป่าต้อง ในภูเก็ตต้องกมลานะครับ คนทั้งในเมืองเขาพอไปขายทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนกมลาทั้งนั้น เพราะว่าเป็นที่ติดอกติดใจของคนภูเก็ตดั้งเดิมนะครับ อืมอร่อย นุ่มครับ ถ้าเป็นนั้นก็คล้ายๆ เหมือนนมสดผสมกับน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ครับนะครับ
ถ้าสนใจจะมากินทุเรียนกมลานะครับผมก็แนะนำติดต่อในช่องทางหนึ่งก็คือ
เนี่ยช่องทางของผู้ใหญ่
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับบ้านหัวควนของกลุ่มกะละดานะครับเรามีทั้งผลิตภัณฑ์ส้มควายเรามีทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องปาเต๊ะหรือก็อาหารพื้นถิ่นนะครับแล้วก็ ผลผลิตผลไม้ตามฤดูกาลของตำบลกมลาคือทุเรียนนะครับส่วนผมก็มีหน้าที่ประสานนะครับเอาของดีๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองกันครับผม
ใช่